ก็ต้องขอสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับคิงก็อยู่ในกัน BoatKunG CH นะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมารีวิว mod อีกเช่นเคย นะครับผมลืมหยิบของมานะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยเดี๋ยวเราจะดูไปทีละอันกันเลยนะครับ ขออนุญาตหยิบก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้ผมก็หยิบของมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาดูอันแรกไปพร้อมๆกันเลย อันแรกก็ทุกท่านก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับ ว่าอะไรมันเต็มป่าไปหมดเลยนะครับก็ จุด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 แหมมรอสักครู่หนึ่งแล้วมันจะเกิดปรากฏการณ์ครับปึ้งบึ้งบึ้งบึ้งปางนะครับ อย่างที่ทุกท่านคิดเลยครับ มันคือระเบิดดอกไม้นะครับก็เยี่ยมเลยนะครับเจ้าทีตัวนี้นะครับก็ นะครับว่าใครที่ไม่เคยเล่นก็ลองโหลดไปเล่นกันได้นะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description เช่นเคยนะครับก็ เดี๋ยวผมจะลองอีกอันหนึ่งให้ดูนะครับ มันน่าสนใจมากนะครับเจ้า mod ตัวนี้นะครับ ก็ดูครับ ต้องดูให้เต็มตานะครับ เจ้า mod ตัวนี้คืออะไรมันคือการปลูกข้าวนั่นเองนะครับทุกท่านก็คงจะเห็นกันแล้วนะครับ ต่อไปทุกท่านก็คงจะเห็นลายของมันกันแล้วนะครับว่ามันคืออะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกมันคืออะไรครับจุดเลย จริงๆมันก็คือ แครอทนั่นเองนะครับก็เหมือนข้าวตรงเมื่อกี้เลยนะครับก็ อันนี้อะไรครับใครอ่านออก potato นั่นเองนะครับ potato คืออะไรมันฝรั่งนั่นเองนะครับ ก็คือมันฝรั่งนะครับเยี่ยมดู แต่ TNT ก็ร้ายแรงเหมือนเดิมนะครับเจ้าตัวนี้คืออะไร ทาทีอะไรไม่รู้นะครับก็ ลองจุดดู มันจะเป็นต้นไม้เยอะๆนะครับเรามาดูพร้อมกัน หนึ่งดูกระเด็นโอ้โหเยี่ยมเลยนะครับ อู้แล้วถ้าโตขึ้นมาจะเป็นยังไงวะนะ วอ TNT เหรอ ถ้าอ่านไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ วอ TNT น่าจะเป็นหูด Nether นะ ใช่ครับ ผมเพิ่งดูมามันคือหูด Nether เยี่ยม มิสลูมมุสลิมมิสลูม ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ อาจจะเป็นอะไรที่ทุกท่านคิดไปก็ได้แต่ผมรู้นะครับผมจะไม่บอกนะครับ จุด รอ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 เหาะแล้ว <laughs> เห็ดนั่นเองครับเยี่ยมไปเลยนะครับ เรามาดูตัวต่อไปครับ pumpkin pumpkin คือ ฟัก อยู่ทุยฟักทองเองนะครับ ก็เยี่ยมไปเลยนะครับเนาะเรามาดูอันต่อไปกันครับ เหลือเจ้า3อันนี้นะครับมันเข้ากันได้ดีเลยแหละเจ้า2ตัวเนี้ยเอาตัวนี้ไม่เกี่ยว2ตัวนี้มันเข้ากันได้ดีเลยนะครับก็ต่อไป ได้ อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ลอง จุดดู จุดจุดจุดรอหนึ่งรอแป๊บหนึ่งนะครับปึ๊บ อย่างที่ทุกท่านคิดแล้วเราก็วางตัวนี้ลงไปปั๊บใช่ไหมครับ วางไปปึ๊บเลย รีบดิปั๊บมันจะเป็นน้ำนั่นเองนะครับ ก็เหมาะกับการปลูกเลยนะครับเจ้าตัวนี้คือ มิส โท TNT แตงโมนั่นเองนะครับก็ เจ้า mod นี้นะครับใครที่อยากเล่นนะครับก็สามารถโหลดเล่นกันได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับก็ สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอย่าเพิ่ง ผมลืมบอกนะครับคลิปที่แล้วแล้วนะครับใครที่ได้ดูนะครับว่าทำไมผมถึงลงมารีวิว mod ไม่ได้นะครับก็ตอนนี้นะครับผมก็หาวิธีแก้ได้แล้วนะครับก็กลับมารีวิว mod ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับก็ เย่ ผมก็แก้เองนะครับไม่ได้ไปดูคลิปใครนะครับก็ไม่ได้ให้เครดิตใครไว้นะครับก็สำหรับวันนี้ผมไปจริงๆแล้วครับบายเย้